สบายดีสบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มื้อบุญมาฮอดแล้วพี่น้อง ตอนเที่ยงก็สิย่อผ้าขาวยายอ้วนก็เฮ็ดอาหารพี่น้องใส่ผ้าขาว
ตอนนี้
มีดาดซีดแล้วก็มี
ลาบไก่
ลาบไก่พี่น้อง
แล้วก็ก็สิย่างไก่พี่น้อง
สิย่างไก่เฮ็ดผ้าขาวลงวัดพี่น้อง
สบายดี สิเฮ็ดพระเขาลงวัดพี่น้องเอ้ยย่างไก่
เฮ็ดผ้าขาวผ้าน้ำลงวัดน้องบ่าวแพงก็สิลงไปย่อข้าวย่อน้ำอยู่วัดพู้นแหละพี่น้อง ก็ท่าเบิ่งท่าชมเด้อ มื้อนี้บุญบ้าน ย่างสิย่างพี่น้อง
ย่างใส่พระเขา
ดาดซีนนะครับ ดาดซีนคือกัน ลาบไก่พี่น้องลาบใส่มะกอกแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เฮ็ดผ้าขาวเตรียมลงวัด มาเด้อมาเอาบุญนำกันพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศแล้วก็ อยู่ไสก็สร้างเนาะพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชม มาเอาบุญเอาศีลนำกันบุญบ้านบ่าวแพงมาม่วนมาซื่นนำกันเด้อ อย่างพี่น้อง
ย่างใส่พระเขา
ย่างไก่ใส่ผ้าขาวผ้าน้ำ มื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญ ผ้าขาวผ้าน้ำถวายลงวัดเขาวัดพี่น้อง นี่ จักสิม่วนส่ำใดพี่น้องเอ้ยคือสิม่วนอยู่ดอกเนาะ <laughs> บ้านนาโมงมีแต่คนมักม่วนพี่น้อง ม่วนอยู่แล้วเนาะ
บ่ม่วนก็ม่วนนะ บุญ
มาแล้วพี่น้องมาฮอดวัดแล้วทางนี้กำลังเตรียมการ ทางนี้กำลังเตรียมการ สาวขาวพี่น้องเตรียมแล้วพี่น้องมื้อนี้ งานเป็นมื้องาน พี่น้องแม่อาด แม่นวลกับป้าเมา
สบายดีเพาะต้องซอยกัน
พากันเตรียมแล้วเนาะ
แม่นเยี่ยมงาน ยังบ่พออยู่
แม่น ต้องมักหลายคือบ่พอป้าเมาตัดตัดลงอีก
พอแล้วเอาไป
ตัดลงอีก
ฉันลำเพลงแต่งใส่อันภาคขวัญ
อืม
แต่งใส่กองบุญ กองบุญ ก็คิด
อืมให้พาสิสู่ขวัญแต่งใส่ผ้าขวัญ
ฉันพูดไป
<laughs>
ฉันกำลังเบอร์
บ่ได้นอนบ่คือว่าเบอร์
พูดทางสาวเขา ว่ายนอนเด้อคืนนี่ค่ะนอนเด้อก็ลุกเด้อ
เออ
พูดแม่ขั้วเขาว้า
ทางพี่
ใหญ่บ้านมา ตูดอยู่เพื่อนขั้วเลย
ตูดอยู่พี่เลยพี่น้องกินข้าว
ว่าพ่อใหญ่
อืม กินข้าว จัดเลย ม่วนพี่น้อง บุญบ้านนามงม่วนแน่นอน มีแต่คนมักม่วน เชิญชวนเด้อ เอฟ ซี บ่าวแพงเนาะเบิดสุผู้สุคนม่วนซื่นนำกัน เออทางนี้แม่ครัว เตรียมแล้วพี่น้องเอ้ย รถแห่ก็หึมๆอยู่พู้นพี่น้องเฮ็ดให้บ่าวแพงหาวเลยนี่ ได้ยินเสียง
คือกันไม่ใหญ่เหมือนกับห่าวคือกันค่ะแต่เสียงพี่น้อง
<laughs>
เฮ็ดได้กะห่าวได้พี่น้องยังมีแต่ขั้วบ่ได้ จะต้องสิปลาไปเด้อ
คือ อันย่อเข่าจักโมง
ไปแล้ว
ฮะ ต้องตอนตอนเที่ยงบ่ ย่อเข่าย่อน้ำตอนเที่ยงบ่
โอ้ยจักน้อยสิบโมง
เออโอเคโอเค หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำพี่น้อง
เอ้ยเขาให้ทำนี่
สามัคคีกัน เตรียมโต๊ะเตรียมตั่งแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้
ว่าแค่ได้ก็เดี๋ยวให้เอาโก้ยก่อนครับคอยมาเลย
อืม ทางนั้นก็พวก
ลาลูกลา คนน้อยมาเห็นยัง ลูกพนามายังคนบ่มีเบี้ย
กินข้าวกินน้ำเตรียมย่อผ้าขาวผ้าน้ำพี่น้องยายอ้วนก็เฮ็ดอันกับข้าวกับน้ำเตรียมลงมางาน เตรียมลงมาถวาย วัด โธ่ อันนี้ก็เรา อืม
นอนแน่เออเป็นสมโพธิเลย
ไปสมโภชยังบ่ได้นอนมาต่อบุญบ้านเจ้าของ ไปสมโภชนาคองไผ่
มาเลยพอบ้านประกาศ
เออ <laughs> นอนไว้ก่อนนอนไว้ก่อน ถึงไดก็ได้ เตรียมงานพี่น้องเอ้ยคึกคืนคึกคืนบ้านนามงมื้อนี้คึกคืนเหลือเกิน เสียงหึมหำหึมหำอยู่
จักหน่อยแหง
ม่วนซื่นม่วนซื่นเออสาวขาวสีเสื้อให้เบิ่งเด้อ <laughs> ถ้ารถแห่ลงมา
ถ้าเขาถือเวทพี่น้องถ้าเตรียมเบิ่งโลด
ถ้ากบถึกเบ็ดเต้นดงๆบ่ กบถึกเบ็ดว่าซั่นพี่น้องสาวขาว อย่าเกือกขี้ดินไปได้ <laughs> กบถึกเบ็ดก็ได้
เป็นไรล่ะพี่น้องไอ้ถ้ากบถือเวท
ถือคักถือแหน่ไปเกือกขี้ดินแล้วห่วย
แล้วเสือเต้นหมูยักษ์กินดินกับสุชิเกลือพี่น้อง
<laughs>
มันอาจจะหอมบ้านแล้ว
เออ
เห็นยังไงก็ว่าสนใจเพราะลงไปเกลืออยู่
แม่ มื้อนี้ชาวบ้านน้ำมงมีความสุขเด้อพี่น้องบุญบ้านเจ้าของ ก่อนว่าแอกอักแอกอักพี่น้อง ม่วนซื่นม่วนซื่นเนาะเชิญชวน เอฟ ซี ทุกคน มาหยาวนำกันเด้อพี่น้องเด้อบ่มาก็บ่เป็นหยังพี่น้องเบิ่งแล้วก็พรอยู่ผู้ก็ได้ <laughs> แม่น
ทางนั้นรายงานว่ากำลังกาเกียมบ่
แม่น อาเกียมแล้วพี่น้อง โอ้
กาเกียมอ่ะจ้ะ
แม่นมาแล้วรถแห่นะมาแล้วแต่ยังอยู่พุ่น แม่นเสียงเปิดหึมๆอยู่พู เออ
สายรายงาน
เออ
กำลังกินข้าวกินปลา
เอออยู่พุ่นแหละ ยังน่ะพ่อบ้านนั่ง
หารายงานอยู่นี่
<laughs> เออ
เฮ้ยเขามีตาถีบนะเฮ้ย
เออเฮ้ยโทรเลยนะเนาะ
ถีบได้กูมือนี่นะ
เอ
อยากไปไหน
อ โผน ว้าวคักปลาเมาก็มีหูถีบตาถีบอีกว่าไปอีกแล้ว
สมัยนี้
เออ
ตอนนี้กำลังกินข้าว
กำลังกินข้าว
ร้านจังเซฟ
เออ
จวดแล้วเนาะ
แม่
จะจวดว่าซั่นพี่น้อง ม่วนซื่นโฮเซลแหละพี่น้องตอนแรกกะ ไงง่องพี่น้องเอ้ยพุ่นนี่ บ่เหลือเลยพี่น้องปิวไปน้ำลมเบิด <laughs>
อยากกินน้ำน้ำ
เออ
แก้เสียใจ
ย่านอยู่
อย่ามันจวดญาติแก้เสียกัน
โอ้โห
โอ้ยอยากเลิก
แก่บ่
โอ้โหพี่น้อง เตรียมการนะ
หมายถึงว่ามัน
มาแล้วพี่น้องพ่อน้องดีๆบุญบ้านเจ้าของป๊ด อย่างรอ แต่ตอนกลับบ่ฮู้สิแนวใดเนาะตอนมาอย่างรอ <laughs> เขามัดเสือกไว้พี่นั่งพี่เข้าประตูพี่ พี่ เขาย่านนั่นน้องบอสออก มาแล้วพี่น้องดีๆรับปุ๋ยเลย โอ้ทั้งน้องโอมทั้งบ่าวแม่นกับมวนอยู่เฮือนเพิ่นหมู่พี่น้อง อืมฮะ เสียงเขากำลังมาสองเอามา เตรียมการพี่น้อง โอ้น้องบอสกินยา รับเลย ตอนมาอย่างรอตอนกลับจักสิเป็นอะไรเพราะว่า <laughs> เออพี่น้อง โอ้
เทดาวเรือง
ไปดาวเรือง
ตื่นมายังบ่ได้กินอยู่
กินกาแฟนะ
เทดาวเรืองเมื่อนี้งดก่อน
งดก่อน
สิขอดื่มเบียร์ก่อนพี่น้อง
เออ
อย่ามันตี
กลับมาเบิ่งทางเจตู้เย็นพี่น้องเตรียมกับข้าวคือกัน
เตรียมกับข้าวลงเพล
เตรียมกับข้าวลงเพลคือกันยายอ้วนก็เตรียมทางปลาเมาก็เตรียมทางพุ่นพี่น้อง เจตู้เย็นก็เตรียมกับข้าวลงเพลใช้
แกงเขียวหวานเจ้าลง
อันบ่แม่นว่าวได้พี่น้องอันเจตู้เย็นเฮ็ดกินนี่สุดยอดแซ่บแกงเขียวหวานพี่น้อง แกงเขียวหวานอาหารไทยเพิ่นเฮ็ดเป็นเบิดซุอย่าง
โอ้ยว่าซั่นสิเฮ้ยเป็นบางอย่างเด้อ
<laughs> อันนี้ก็สิเป็นลวกผักพี่น้องกะหล่ำแล้วก็ หมากอิหยังเกาะหมากผัก
หมากยังก็มักสเวอร์
หมากสะเวอร์ บ่แบ่งเคยกินหมากสะเวอร์
ลองซิม
<laughs> ลองซิมเบิ่งพี่น้อง
ซิมลองต้องซิมจิ้มกะปิ
ต้องเออหมากสะเวอร์นี่พี่น้องเคยเห็นอยู่ตลาดสีมุมเมือง อืม แซ่บพี่น้อง หวานนุ่ม <coughs> เตรียมกับข้าวลงวัดพี่น้องบุญบ้านเฮา <coughs> เอาช่องเป็นวัดพี่น้อง หลายเดือนอะไรยังบ่เซาเลย
อืม
<laughs>
คันเว้านั่นนี่บ่แพงบ่ได้พักผ่อนแน่เนาะ มันจังบ่เศร้าวัดเนี่ย
อืม
อืม
เวียกหลาย
อืม
<laughs>
บ่ได้หยุดได้หย่อนเลยบ่แพงแต่บ่ว่างจังวัดบ่เศร้า
อืม อืม
กินไปนี่แกงเขียวหวานเนี่ย
หืม
กินไหมแกงเขียวหวาน
อืมอืม
ข้าวเจ้า
บ่กินว่าหิว
เด้อนี่ข้าวเจ้าก็มี
อืม เป็นหุงข้าวเนาะ
หุงข้าว
อืม
หุงข้าว
เตรียมกับข้าวกับน้ำลงวัด เชิญชวนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ มาม่วนมาซื่นนำกัน
โอ้มื้อนี้มีสองวงว่าซะบ่แพงนะจักสิอยู่หม้องใด
<laughs> ลูกสอดและบ่าวแพงนี่พี่น้องสอดผู้สอดพี่
เออ สอดก็อย่าเจือกลงคลองก็แล้วกันเนาะนี่นะ
<laughs> คน เฮ็ดกับข้าวกับน้ำพี่น้องตั้งครอบครัวตั้งกะเกียมครอบครัวไผครอบครัวมันเนาะพี่น้อง
ยายแดงมาแล้ว
ยายแดงก็กำลังเฮ็ดยายอ้วน กำลังเตรียมกับข้าวกับน้ำ
กำลังเตรียมบ่
จุดนัดพบกันคืออยู่วัดพี่น้องจุดชุมนุมสามัคคีกัน
เออ
อยู่วัดบ้านเฮาบ้านนาโมง แกงเขียวหวาน ของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ยลงวัดลงวามื้อนี้ เป็นมื้อม่วนมื้อซื่น <laughs>
มือมือมือมวนมือเสียนมือเบิกบานว่ะ
แม่นมื้อเบิกบานบ้านนาโมงหัวแอกอักแอกอักเบิดทุกคนพี่น้องเอ้ย นะ
จบเนี่ยจบนี่โคพับไปเลย
<laughs> ตอนมาอย่างหล่อพี่น้องตอนกลับจักสิแนวใด โดยเฉพาะพ่อน้องดีดี
โอ้ ยายแดงมันบอก
<laughs>
ใส่จวดได้นอนน่ะเนาะ
เออเจ้ตู้เย็นไปนั่งนี่รับรองหัวใส่ขาดแน่นอน
ใส่จวดมันบ่น่ะ
เออ
ไอ้บิ๊กก็แต่งตัวบักหล่อๆเนาะ
แม่น
เบิ่งทางทางเดินไปเพราะว่าถอดเสื้อแล้วเพิ่น
ใช่แล้วถอดเสื้อยันเกือกขี้ดินหั่นติ
เอาไปดินบ่
<coughs>
เอามันแสบๆบ่ได้เนาะ
เอาแซ่บๆนี่กะปิยายอ้วนเอามาให้เด้อพี่น้องเอ้ยทั้งอ้ายฮักทั้งประเทศไทยฝากมา ให้แบ่งเจตู้เย็นมาเฮ็ด น้ำพริกกะปิเป็นไงพี่น้อง แบ่งกันกิน พี่น้อง ลองแซ่บกะปิเคยตัว <laughs> ตอนแรกว่าแพงกับหัวขวัญอยู่อันนี้กะปิขี้เล
เอาคือว่าซั่นวะ
<laughs> เอ้าเจ้าก็บ่ได้อ่านหรอกว่าเบิ่งนั่นนี่
บ่แล้วเว้ย บ่ได้อ่านเลยเอาบ่คือตั้งชื่อใส่ยาคักแท้
<laughs> โอ้คือกันเนาะ โอเคพี่น้องบ่แพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เนาะ
อ๋อกะปิ กะปิเคยโต
แม่นกับกะปิขี้เล มันอยู่ตั้งนานบ่ได้อ่านบ่
บอกเลย
<laughs> นะนี่ กะปิขี้เล่เนี่ยนะ อันนี้กะปิเคยตัว
โอ้ โอ้ โอ้ได้อ่านน้องเลย โอ้เพิ่นก็สร้างเข้าใจตั้งเนาะ
โอ้ทางอันบ้านเพิ่นเฮ็ดเทิงนั้นนะ
คนเฮ็ดนี่เจ้าว่าเราบ่จัก
<laughs> โอเคพี่น้องบ่าวแพงสิขอจบคลิปแล้วเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องมาม่วนมาซื่นนำกัน